สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ตัดเกรดนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมอัดนิวคาสเซิล 4-1 ดาวิด ดี เคอา 7 คะแนน แม้จะเสียไป 1 ประตู แต่ก็มีจังหวะเซฟสำคัญช่วยทีม แถมวันนี้ยังมีโอกาสเปิดเกมสวยๆสร้างโอกาสให้ทีมได้อีกด้วย ลาเฟลวาราน 7.5 คะแนน ประสานงานกับแม็กควายได้ดี จังหวะดวลตัวต่อตัวก็ไว้ใจได้ มีโอกาสขึ้นลุ้นโหม่งทำประตูแต่บอลหลุดเสาออกไป แฮร์รี่แม็กควาย 7.5 คะแนน คอยซ้อนวารานในจังหวะสวนกลับได้ดี ป้องกันลูกอากาศได้อย่างไร้ที่ติตลอด 90 นาที ลุคชอ 7 คะแนน มีปัญหาเล็กน้อยในการรับมือตัวรุกริมเส้นอยู่บ้าง แต่ภาพรวมวันนี้ถือว่าทำได้ตามมาตรฐาน แถมมี1แอสซิสต์เป็นประตูที่ 2 ให้ทีมออกนำอีกครั้งในช่วงครึ่งหลัง อารอนวาบิสก้า 7 คะแนน หน้าที่ส่วนใหญ่ตกไปอยู่ที่เกมรับที่ต้องรับมืองานหนัก ทั้งแซงมักซิแมงและมิเกลอาเมรอน แต่ก็ถือว่าช่วยทีมเอาไว้ได้หลายครั้ง เดมายามาติด 7 คะแนน ลงสนามแทนที่เฟส เกมรับลงมาช่วยแพ็คได้ดี คอยต่อบอลในแดนกลาง แต่ดูเหมือนจะมีปัญหาอยู่บ้าง เวลาที่ถูกบีบเร็วจากผู้เล่นทีมเยือน พอปอกบา 8 คะแนน เป็นอีกเกมที่กองกลางรายนี้เล่นได้อย่างโดดเด่น ครองบอลเหนียวแน่น ใช้ทักษะส่วนตัวปั้นเกมรุกให้ทีม จนเป็นที่มาของ2แอสซิสต์ในเกมวันนี้ มีบทบาทกับเกมไม่โดดเด่นนัก แต่ก็ทำได้1ประตูจากลูกยิงไกลสุดสวย เมสันกรีนวูด 7 คะแนน นัดนี้ต้องบอกว่าเงียบกว่านัดก่อน โอกาสได้บอลริมเส้นมีไม่มาก แต่ก็สร้างโอกาสให้ทีมได้ดี ทำได้1แอสซิสต์จากจังหวะยิงไปติดเซฟก่อนโรนัลโดจะตามซ้ำเข้าไป เจดอนซานโช 6.5 คะแนน ดูจะกล้าเล่นกว่าเกมก่อนเล็กน้อย แต่บทบาทกับเกมยังไม่ชัดเจน คงต้องใช้เวลาอีกสักพักในการปรับตัว คริสเตียโนโรนัลโด 8.5 คะแนน ประเดิมสนามกับทีมเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปี แถมดูจะสามารถแก้ปัญหาที่เรื้อรังมานานได้อย่างหมดจด ด้วยการหาพื้นที่ได้อย่างยอดเยี่ยม จบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาด จนเป็นที่มาของการทำได้ 2 ประตูในเกมนี้ ตัวสำรอง เจสซี่ลินการ์ด 7 คะแนน ลงมาสร้างโอกาสเกมรุกได้ดี แถมทำได้ 1 ประตูสุดสวยช่วงท้ายเกม อองโตนี่มาซิยาว 6.5 คะแนน มีส่วนกับประตูที่ 4 ข้ามหลอกสุดสวยให้ลินการ์ดได้หลุดไปยิง ดอนนี่ฟันเดเบก 6 คะแนน 7 สถิติที่รอโรนัลโดมาทำลายกับแมนยู คริสเตียโนโรนัลโดเดินทางกลับแมนยูหลังออกไปสร้างชื่อให้กับตัวเองเป็นเวลานานถึง 12 ปี การกลับมาครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ในอาชีพการค้าแข้งของสตาร์ชาวโปรตุเกสเท่านั้น แต่เขายังสามารถกลับมาสานต่อความสำเร็จที่เคยสร้างเอาไว้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้อีกด้วย และนี่คือ7สถิติที่โรนัลโดยังสามารถบรรลุได้กับปีศาจแดงในช่วงอีกไม่กี่ฤดูกาลข้างหน้า 100 ประตูในพรีเมียร์ลีกและลาลิก้า ในช่วงแรกของเขากับแมนยู โรนัลโดยิงไป 84 ประตูจาก 196 นัดในพรีเมียร์ลีก จากนั้นโรนัลโดก็ยกระดับฝีเท้าของเขาไปอีกขั้นในสเปน โดยยิงไป 311 ประตูจาก 292 นัดตลอด 9 ปีที่มาดริด ตอนนี้เขาต้องการเพียงแค่ 16 ประตูในพรีเมียร์ลีกเพื่อสร้างประวัติศาสตร์การเป็นผู้เล่นคนแรกที่ยิงครบ 100 ประตูในลีกชั้นนำอังกฤษและสเปน จำนวนประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกต่อ 1 ฤดูกาล โรนัลโดฝากผลงานที่น่าประทับใจเอาไว้ในฤดูกาล 2007-2008 หลังจากที่ยิงไป 31 ประตูในลีก พร้อมกับทำลายสถิติจำนวนประตูมากที่สุดต่อฤดูกาล ทว่าหลังจากนั้นโมซาลาห์ก็ทำลายสถิติดังกล่าวลงได้ด้วยการยิง 32 ประตูให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2017-2018 เขาพิสูจน์ตัวเองแล้วในการคว้ารางวัลดาวซัลโวในอิตาลี แต่การกลับมาหนนี้เขาจะชิงสถิติเดิมกลับมาเป็นของตัวเองได้หรือไม่ ประตูต่อฤดูกาลกับแมนยู นอกเหนือ 31 ประตูในพรีเมียร์ลีกของเขาในปี 2007-2008 โรนัลโดยังยิงอีก 11 ประตูในทุกรายการแข่งขัน และมีจำนวนรวมทุกรายการที่สูงถึง 42 ลูก อย่างไรก็ดี เดนิส ลอว์มีสถิติทำประตูในทุกรายการต่อฤดูกาลที่สูงที่สุดที่ 46 ประตู ในปี 1963 ถึง 1964 ดังนั้นในบทบาทกองหน้าเต็มตัว เขาจะสามารถทำลายสถิติเดิมของตำนานผู้นี้ลงมาได้หรือไม่ อายุมากที่สุดที่คว้ารองเท้าทองคำได้ แม้จะอายุ 36 แต่โรนัลโดก็ดูไม่ด้อยคุณภาพลงไปเลย นอกจากแฮร์รี่เคน โรเมลู ลูกากู และโมซาลาห์แล้ว เขายังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลรองเท้าทองคำของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อีกด้วย ซึ่งหากทำได้จริง มันจะเป็นการทำลายสถิติเดิมของวาร์ดี้ที่เคยคว้ารางวัลนี้ไปตอนอายุ 33 ปี คว้าแชมเปี้ยนส์ลีกมากที่สุด โรนัลโดคว้าแชมป์ถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกกับแมนยูไนเต็ดในปี 2008 จากนั้นเขาก็ช่วยให้แมนยูเข้าสู่รอบชิง 2 ปีติดต่อกัน แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อพ่ายให้กับบาร์เซโลนา 2-0 หลังจากย้ายไปอยู่กับมาดริดในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เขาก็เดินหน้าคว้ามันมาได้อีกถึง 4 ครั้ง ดังนั้นหากเขากลับมาและคว้าถ้วยยุโรปใบนี้ได้อีกใบ มันจะทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกได้มากที่สุดที่จำนวน 6 ครั้งด้วยกัน ดาวซัลโวแชมเปี้ยนส์ลีกของแมนยู รุดฟานนิสลอยเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของแมนยูในแชมเปี้ยนส์ลีก โดยทำได้ 35 ประตูจาก 43 นัด โรนัลโดทำได้ 15 ประตูในช่วง 6 ปีแรกของเขาที่แมนยู ดาวเตะวัย 36 จะต้องยิงอีก 21 ลูกเพื่อลบสถิติเดิมที่ทำเอาไว้โดยดาวยิงรุ่นพี่ ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสร เวโรนี่อดีตเพื่อนร่วมทีมของโรนัลโดทำไป 253 ประตูให้กับแมนยูแซงหน้าเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร ส่วนโรนัลโดทำไป 118 ประตู และต้องการจะทำอีก 136 ประตู ซึ่งมันดูเป็นตัวเลขที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่นี่คือโรนัลโดคำว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาไม่มีจริง เอดิสัน กาวานี่กองหน้าประสบการณ์สูงทีมชาติอุรุกวัยของแมนยูไนเต็ดยอมรับจอร์โจ เคียเรนี่ปากหลังจอมเก่าทีมชาติอิตาลีของยูเวนตุสเป็นกองหลังที่แกร่งที่สุดเท่าที่เคยดวลด้วย คุณคงสามารถนึกได้ว่าผมเคยเล่นกับคู่แข่งที่แตกต่างกันมากมาย และหลายคนก็เป็นคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ผมเคยพูดมาเสมอและนานมาแล้ว กองหลังที่เล่นด้วยยากที่สุดเท่าที่ผมเคยดวลมาก็คือจอร์โจ เคียเรนี่ แล้วเจอกันหลายเกม เราต่อสู้กันทั่วทั้งสนาม ผมบอกคุณได้เลยว่าเขาคือกองหลังแกร่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเผชิญหน้าด้วย พร้อมกันนี้ดาวเตะอุรุกวัยยังยกให้เอริก คันโตนา กองหน้าปีศาจแดง เป็นหนึ่งในนักเตะที่ตัวเองอยากเล่นด้วยในทีมเดียวกัน กองโต้เป็นนักเตะที่ผมอยากเล่นด้วย นั่นเป็นเพราะ character ของเขา และแนวทางที่เขาใช้ชีวิตกับเกมฟุตบอลของเขา รวมทั้งอย่างที่ผมเคยบอกถึงเรื่องบุคลิกของเขาในสนาม โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวยกย่องเอดิสัน คาวานี่กองหน้าชาวอุรุกวัยที่ยอมยกเสื้อเบอร์ 7 ให้กับโรนัลโดดาวเตะซูเปอร์สตาร์ของทีม คาวานี่ได้เป็นเจ้าของเบอร์ 7 ตั้งแต่ฤดูกาลก่อน ซึ่งเขาได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีม จนทำให้น่าจะได้สวมเสื้อเบอร์นั้นต่อ แต่หลังจากโรนัลโดย้ายกลับมาอยู่กับแมนยู มันก็มีการเปลี่ยนให้แข้งชาวโปรตุเกสได้สวมเบอร์ดังกล่าว ส่วนคาวานี่ย้ายไปสวมใส่หมายเลข 21 ที่ว่างลง หลังการย้ายออกไปของเดนิเจมส์ โซชาเปิดเผยว่า ฤดูกาลก่อนเอดิสันทำตัวได้ยอดเยี่ยมและเล่นได้ดีมากๆ คริสเตียโนเองก็ได้คุยกับเอดิสันเกี่ยวกับเรื่องนี้ การที่คาวานี่ยอมมอบเบอร์เสื้อให้ ถือเป็นการแสดงความเคารพที่เขามีต่อคริสเตียโนอย่างแท้จริง ส่วนโรนัลโดเองก็แสดงความเคารพต่ออีกฝ่ายเหมือนกัน ด้วยการพูดคุยแบบเปิดอก ทั้งคู่ต่างเป็นมืออาชีพชั้นยอด เป็นนักเตะที่ดีและเป็นคนที่ยอดเยี่ยม โซชาโดนถามด้วยว่าระหว่างโรนัลโดกับบรูโน่ เฟร์นันด์ใครจะได้เป็นคนยิงจุดโทษมือหนึ่งของทีม หลังจากทั้งสองฝ่ายต่างก็ยิงได้ดีกันทั้งคู่ แต่โซชาปฏิเสธที่จะให้คำตอบเรื่องนั้น ผมรู้ดีอยู่แล้วว่าจะมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้น แน่นอนผมได้คุยกับทั้งคู่แล้ว เรามีนักเตะ2คนที่ผมเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจให้รับหน้าที่ยิงจุดโทษ และมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่มีตัวเลือกให้ใช้งานแบบนั้น พวกเขาจะรู้ดีว่าเราจะแก้ปัญหานี้กันยังไงให้ผ่านทางการเจรจาและการหารือในช่วงก่อนเกมแต่ละนัด มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผมว่าจะเกิดอะไรขึ้น และเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาโดนขอให้ยิงจุดโทษ ทั้งคู่จะเดินหน้าทำหน้าที่ในสิ่งที่พวกเขาทำได้ต่อไป ฟีฟ่าเคลียร์ปัญหาเปิดทางให้นักเตะที่ถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลและอีก 3 ชาติ สามารถลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ได้ ฟีฟ่าแบนนักเตะทีมชาติบราซิลหลังจากสโมสรปฏิเสธปล่อยกลับมาเล่นทีมชาติเพราะอยู่ในประเทศที่มีลิสต์สีแดงที่มีความเสี่ยงสูงเกี่ยวกับโควิด -19 ก่อนหน้านี้หลายทีมในพรีเมียร์ลีกยืนกรานไม่ปล่อยนักเตะในสังกัดไปร่วมทีมชาติบราซิลเนื่องจากต้องกักตัวเป็นระยะเวลา 10 วันเมื่อกลับอังกฤษจะทำให้พลาดเกมระดับสโมสรที่คาบเกี่ยวกับช่วงการกักตัว ตามกฎของฟีฟ่านักเตะที่ไม่ได้ถูกสโมสรปล่อยตัวต้องถูกแบนเป็นเวลา 5 วันตามกฎของฟีฟ่าซึ่งจะส่งผลกระทบต่อหลายทีมไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีแมนยูไนเต็ดและลีดส์อดใช้งานนักเตะบราซิลในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ แต่ล่าสุดฟีฟ่าได้เคลียร์เรื่องดังกล่าวกับสมาคมลูกหนังบราซิลรวมถึง FA และพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยทำให้แข้งแซมบ้าของสโมสรต่างๆลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ได้